นักสืบทั้งหลาย วันนี้คุณจะต้องจัดการกับพวกมาเฟียโดยต้องใช้ทักษะการคิด วิเคราะห์ และความสามารถในการสอบสวนอย่างเต็มที่ ตั้งสติให้ดี แล้วเริ่มกันเลย ลองดูคู่รักสองคู่นี้สิ คู่ทางซ้ายสวมชุดที่ราคาค่อนข้างแพงและกำลังกินกุ้งมังกรกันอยู่ แต่ถ้าสังเกตดีๆ คุณจะเห็นรอยแผลเป็น 2-3 รอยบนใบหน้าของพวกเขา ส่วนคู่รักอีกคู่ พวกเขามีรอยสักที่คล้ายกันที่คอ และวางกระเป๋าไว้บนตักใต้โต๊ะ ภารกิจของคุณคือหาคำตอบว่าคู่รักคู่ไหนเป็นสมาชิกของแก๊งมาเฟีย เป็นคู่รักที่อยู่ทางขวา คุณเห็นหนังสือเดินทางหลายเล่มโผล่ออกมาจากกระเป๋าของพวกเขาไหม พวกเขาน่าจะปลอมตัวอยู่และพร้อมจะหลบหนีได้ทุกเมื่อ แจ็คถูกกล่าวหาว่าขโมยไก่จากฟาร์ม เขาจึงถูกขังไว้ในห้องขัง ในเรือนจำท้องถิ่น ในห้องขังของเขาเป็นพื้นดินและมีหน้าต่างบานเล็กที่มองเห็นเนินเขาอยู่ไกลออกไปได้ ในห้องนั้นไม่มีอะไรยกเว้นพลั่ว แจ็คตั้งใจที่จะหลบหนีและพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง แต่น่าเสียดายที่หน้าต่างนั้นสูงเกินกว่าจะเอื้อมถึง และการขุดอุโมงค์ก็ไม่ใช่ทางเลือกที่ดี เนื่องจากพื้นที่อยู่ใต้พื้นดินนั้นแข็งเหมือนหิน แจ็คจึงไม่มีแรงพอที่จะขุดอุโมงค์ได้ แต่อย่างไรก็ตาม เขาก็สามารถหลบหนีออกมาได้ เขาทำได้ยังไงกันนะ แจ็คใช้พลั่วตักดินขึ้นมากองจนเกือบถึงหน้าต่าง จากนั้นก็ปีนขึ้นไปบนกองดินและออกมาจากห้องขัง ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อเคที่ไปแจ้งตำรวจโดยอ้างว่ามีคนงัดบ้านเธอ และขโมยสร้อยข้อมือเพชรของเธอไปในขณะที่เธอไปทำงาน ตำรวจจึงเข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุ และสังเกตเห็นว่าหน้าต่างห้องนอนแตก และมีรอยเท้าเปื้อนโคลนอยู่เต็มไปหมด แต่ที่น่าสนใจคือ ห้องนั้นดูเรียบร้อยและเป็นระเบียบมาก วันรุ่งขึ้น เคที่ก็ถูกจับในข้อหาแจ้งความเท็จ คุณพอจะเดาได้ไหมว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น เคที่ถูกจับในข้อหานั้นเนื่องจากหน้าต่างห้องนอนแตกจากด้านใน หากมีคนงัดเข้ามาจากด้านนอก มันจะต้องมีเศษกระจกกองอยู่บนพื้นห้องนอน นอกจากนี้ ห้องนั้นยังสะอาดเอี่ยมเมื่อตำรวจเข้าไปตรวจสอบ นั่นหมายความว่าคนที่เรียกตัวเองว่าหัวขโมยนั้นไม่จำเป็นจะต้องค้นหาเครื่องประดับเลย เนื่องจากรู้ดีว่าพวกมันถูกเก็บไว้ที่ไหน นักสืบที่กำลังจะไขคดีของหัวหน้าแก๊งที่กำลังเป็นที่ต้องการตัวได้กลับหายตัวไปอย่างลึกลับ เขาทิ้งโน้ตไว้เพียงหนึ่งแผ่นพร้อมตัวเลขไม่กี่ตัว ณ ขณะนี้ตำรวจมีผู้ต้องสงสัย 3 คน ได้แก่บิล ลักกี้ และเกรก คุณสามารถไขรหัสและตามหาคนรับผิดชอบต่อการหายตัวไปของนักสืบได้หรือไม่ เขาคือบิล เพราะถ้าคุณพลิกกระดาษโน้ตกลับหัว มันจะเขียนว่า Bill is the boss ชายและหญิงคู่หนึ่งเดินเข้าไปในห้องที่มีผู้คนกลุ่มใหญ่ พวกเขาเห็นคนหลายคนที่เคยพบหน้ามาก่อน ทั้งคู่เดินเข้ามาในห้องไม่พร้อมกัน แต่เมื่อมีคนหนึ่งเข้ามา เสียงเพลงก็ดังขึ้น มีคนอีกหนึ่งพูดกับพวกเขาอยู่พักหนึ่ง หลังจากที่ทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกันในห้องด้วยกันแล้ว กลุ่มคนนั้นยังคงเงียบกริบอยู่เกือบตลอดกระบวนการ พวกเขาดูมีความสุขดี แต่เมื่อชายและหญิงสองคนนั้นกำลังจะออกจากห้องไป พวกเขาเห็นว่ากลุ่มคนกลุ่มนั้นได้ออกไปอยู่ข้างนอกแล้วรอพวกเขาอยู่ ทันทีที่คนกลุ่มนี้เห็นชายและหญิงคู่นี้ ทุกคนก็เริ่มตะโกนและขว้างปาอาหารใส่พวกเขา คุณคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ และทำไมคนกลุ่มนี้จึงทำแบบนั้น คำตอบง่ายมาก นั่นก็คือชายและหญิงคู่นี้กำลังแต่งงานกัน และอาหารที่ถูกปาใส่ก็คือข้าวสารนั่นเอง มีคน 5 คนนั่งอยู่รอบโต๊ะและสวมบทบาทเป็นมาเฟีย ในคนกลุ่มนั้นมีคนบริสุทธิ์ 2 คน มาเฟีย 2 คน และนักสืบ 1 คน คนที่เป็นมาเฟียรู้จักกับพวกเดียวกัน ส่วนนักสืบรู้ว่าทุกคนเป็นใคร แต่คนบริสุทธิ์ไม่มีข้อมูลใดๆเกี่ยวกับใครเลยในโต๊ะนั้น ในเกมนี้ คนบริสุทธิ์และนักสืบจะพูดความจริงเสมอ ในขณะที่มาเฟียจะโกหกเสมอ พวกเขาเริ่มต้นด้วยการพูดประโยคต่อไปนี้ทีละคน A ฉันรู้ว่า B เป็นใคร B ฉันรู้ว่าใครเป็นนักสืบ C ฉันรู้ว่า B เป็นใคร D ฉันรู้ว่า E เป็นใคร คุณเดาได้ไหมว่าใครเป็นใครบ้าง มาลองไขปริศนานี้ทีละขั้นตอนกันเลยดีกว่า A พูดว่าฉันรู้ ซึ่งหมายความว่าเธออาจจะเป็นนักสืบหรือมาเฟียก็ได้แต่ไม่ใช่คนบริสุทธิ์ หากเธอเป็นนักสืบ เธอก็จะรู้ว่า B เป็นใคร โดยอาจเป็นมาเฟียหรือคนบริสุทธิ์ก็ได้ เรายังบอกไม่ได้ว่า B เป็นคนบริสุทธิ์ ด้วยเพราะไม่รู้ว่า A กำลังโกหกหรือพูดความจริงกันแน่ ดังนั้น B อาจเป็นมาเฟียก็ได้ และถ้า B เป็นมาเฟียจริง เขาก็จะรู้ว่า A เป็นนักสืบ และไม่สามารถบอกความจริงได้ว่ารู้ว่าใครเป็นนักสืบ เพราะมาเฟียต้องโกหกเสมอ ดังนั้น A จึงจะต้องเป็นมาเฟีย งั้นเรียกเธอว่ามาเฟียหนึ่งได้เลย และ A จึงต้องโกหกว่ารู้ว่า B เป็นใคร ซึ่งตอนนี้หมายความว่า B อาจเป็นได้ทั้งคนบริสุทธิ์หรือเป็นนักสืบ ส่วน B พูดว่าฉันรู้ สรุปแล้วเขาจึงต้องเป็นนักสืบ ใครๆก็เดาเรื่องนี้ออกได้ ดังนั้นตอนนี้แม้แต่คนบริสุทธิ์ก็รู้ว่า A เป็นสมาชิกมาเฟีย และ B เป็นนักสืบ ดังนั้น C จึงรู้ว่า B เป็นใคร และเนื่องจากพวกเขาต้องพูดความจริง C จึงต้องเป็นผู้บริสุทธิ์ มาถึงตอนนี้เหลือมาเฟีย1คนและคนบริสุทธิ์1คน D รู้ว่าพวกเขาเองเป็นใคร และด้วยเหตุนี้จึงรู้ว่า E คือใคร ดังนั้นคำพูดที่ D พูดก็จะเป็นความจริง หมายความว่า D เป็นคนบริสุทธิ์เช่นกัน นั่นจึงทำให้ E เป็นมาเฟียเบอร์2นั่นเอง ดังนั้น A เป็นมาเฟีย B เป็นนักสืบ C เป็นคนบริสุทธิ์ D เป็นคนบริสุทธิ์ E เป็นมาเฟีย ลองดูภาพนี้ให้ดี คุณสามารถไขรหัสที่เหล่ามาเฟียกำลังมองหาได้หรือไม่ และคำใบ้ก็คือ หากคุณมีตัวเลือกดังกล่าว ให้ลองดูภาพนี้ในสมาร์ทโฟนของคุณ หากคุณมองภาพโดยตรง คุณจะไม่เห็นอะไรเป็นพิเศษ แต่ถ้าลองมองภาพบนโทรศัพท์ของคุณโดยถือภาพให้แบนราบและมองเฉียงเหนือหน้าจอด้านข้างของไมโครโฟน คุณอาจเห็นข้อความว่ารหัสคือผลลัพธ์ หากคุณหมุนโทรศัพท์ไปทางซ้าย1ใน4รอบ คุณจะเห็นข้อความว่าจาก5คูณ5ดังนั้นคำตอบของปริศนานี้คือ 25หลังจากอาบแดดในสวนมาทั้งวัน โซเฟียก็ตัดสินใจเข้านอน เธอต้องเดินผ่านประตูทุกบานเพียงหนึ่งครั้งและปิดล็อกไว้ห้ามเปิดซ้ำ ลองพิจารณาจากแผนผังของบ้านและพยายามหาว่าห้องไหนเป็นห้องนอนของเธอ มาดูกัน โซเฟียอยู่ในสวนและตัดสินใจเข้านอน นั่นหมายความว่าเธออยู่ข้างนอก แน่นอนว่าเธอสามารถเดินได้หลายวิธี และนี่เป็นเพียงหนึ่งในนั้น ดังนั้นเธอจึงเข้าไปในห้อง A ทางด้านซ้ายของบ้าน จากนั้นเลี้ยวซ้าย แล้วออกไปข้างนอกอีกครั้งทันที จากนั้นเธอก็เข้าไปในห้อง C กลับไปที่ห้อง A แล้วไปที่ห้อง B หลังจากนั้นเธอก็กลับเข้ามาในห้อง C แล้วก็ไปที่ห้อง E H G E D G F และเธอก็ออกไปที่นั่นอีกครั้ง เธอเดินไปรอบๆบ้าน แล้วก็เข้าประตูเดียวที่ยังเปิดอยู่ นั่นคือประตูห้อง B ตอนนี้ประตูทั้งหมดปิดแล้ว และเธอสามารถเข้าห้องนอนในห้อง B ได้ คุณเห็นคนกี่คนในภาพนี้ 6 คน มี 5 คนกำลังดูภาพวาด และมีคนหนึ่งซ่อนอยู่หลังภาพนี้ เห็นดวงตานั่นไหมล่ะ ชายคนหนึ่งถูกจับตัวไป เขาถูกขังไว้ในห้องและถูกบอกว่าถ้าเขาสามารถไขรหัสได้ เขาจะถูกปล่อยไปโดยไม่ได้รับอันตราย ในห้องมีจานใส่ยาพิษน้ำ กล่องไม้ขีดที่มีไม้ขีดเพียงอันเดียว แก้ว และมะนาวฝานบางๆอยู่บนโต๊ะ รหัสถูกเขียนไว้บนจานและปิดทับด้วยยาพิษ ชายคนนี้ต้องเอายาพิษออกไปเพื่อหาคำตอบ แต่เขาจะทำได้อย่างไรหากไม่ได้รับอนุญาตให้สัมผัสหรือเคลื่อนย้ายจานนั้น นี่คือสิ่งที่เขาต้องทำ และนี่คือรหัส